อ่าครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ลินนะครับขับออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งนะเท้าซ้ายนะครับเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดเลย สุดแล้วนะครับ ก็เข้าเกียร์หนึ่งครับจากเกียร์ว่างนะดันซ้ายดันขึ้นนะครับตอนนี้เบรกมือถูกดึงขึ้นมานะครับ อ่าลดเบรกมือลงดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มแล้วนำเบรกมือลงไปถูกต้องครับอ่าเราจะขับออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งนะเท้าซ้ายนะครับค่อยๆยกขึ้นมาอย่างช้าๆช้าๆช้าๆครับปล่อยเข้ามาช้าๆให้รถเคลื่อนตัวก่อน อ่าพอรถเคลื่อนตัวหยุดเท้าซ้ายนิ่งดีมากครับหยุดเท้าซ้ายนิ่งไม่ไม่กดนะครับถ้ากดลงไปรถจะไม่ไปโอเคปล่อยคลัตช์อีกนิดนึงโอเคเท้าซ้ายหยุดนิ่งนะพอรถตอนนี้เคลื่อนแล้วนะนี่คือถือว่าเป็นจังหวะที่หนึ่งนะ พอเท้าซ้ายหยุดนิ่งไว้แป๊บหนึ่งนะครับรถเคลื่อนตัว รถเคลื่อนตัวออกไปได้อีกแป๊บหนึ่งอ่ะปล่อยเท้าซ้ายออกมาให้หมดเลย ดีครับโอเคแล้วก็วางเท้าซ้ายแปะไว้ที่ที่ ที่แป้นคลัตช์นะครับโอเคนะอ้าวแล้วก็ตอนนี้เท้าขวานะครับถ้าจะไปกดคันเร่งได้นะอ้าวตวัดไปเท้าขวาไปกดที่คันเร่ง อ่าดีครับเดี๋ยวผมจะให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะตอนนี้ ขับไปช้าๆก่อนนะให้ใช้เกียร์หนึ่งก่อนนะ อ่าเกียร์หนึ่งนะครับความเร็วนะ ประมาณศูนย์นะครับถึงยี่สิบกิโลเมตรนะอ่าตอนนี้บังคับรถนะครับให้อยู่ในเลนซ้ายนะ อ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น แล้วก็มองกระจกมองข้างด้านซ้ายมีใครแซงซ้ายขึ้นมาไหมไม่มีนะโอเคเท้าขวาวางไว้ที่เบรกครับ กดเบรกลงนิดนึงก่อนแล้วก็เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด อ่าให้หน้ารถนะครับแหลมออกไปเลยจากแนวฟุตบาทนิดนึงโอเคหมุนซ้ายเลยครับหมุนอ่ามองขวาด้วยนะอ่ามองรถฝั่งนู้นด้วย ปล่อยคลัตช์เบาๆครับค่อยๆปล่อยคลัตช์โอเคถ้าหน้ารถจะข้ามไปฝั่งนู้นตรงข้ามแล้วไม่ใช่เลนของเราแล้วหมุนซ้ายเพิ่มค้างไว้แค่นี้ก่อน ถ้าหมุนเยอะ ต้องคืนให้ทันโอเคอีกรอบนึงครับไม่พอ ถูกต้องครับโอเคอ่าปล่อยคลัตช์ครับปล่อยคลัตช์ก่อนแล้วก็กดคันเร่งได้ กดคันเร่งเบาๆดีครับนั่นแหละ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายดีครับการเปิดไฟเลี้ยวต้องเปิดไฟเลี้ยวไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรนะพอเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ให้พี่ลินมองกระจกมองข้างด้านซ้ายนี่ โอเคไม่มีใครนะเท้าขวาวางไว้ที่เบรกครับ กดเบรกนิดนึงก่อนทำให้รถช้าลงได้นิดนึงก่อนโอเคแล้วก็หมุนครับหมุนซ้ายเลยแต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องกดเบรกเยอะๆนะครับเพราะเป็นจุดที่อันตรายนะถ้ากดเบรกเยอะๆระวังรถจะดับ ถ้าป้องกันไม่ให้รถดับเมื่อเราเหยียบเบรกเยอะๆนะครับรถจะสั่นนิดนึงนะครับอาจจะเหยียบคลัตช์ลงไปได้นะเพื่อป้องกันไม่ให้รถ กระตุกระดับ ก่อนที่รถจะดับนะพี่ลินนะ อาการของเขานะ จะแสดงแบบนี้ก็คือรถจะสั่นก่อน พอสั่นแล้วก็จะกระตุกก่อนจังหวะที่กระตุกเนี่ยเท้าซ้ายต้องเหยียบให้ทันเพราะฉะนั้นเท้าซ้ายเนี่ย สำหรับมือใหม่นะผมอยากให้วางไว้ที่แป้นแบบนี้ถูกครับ เพราะถ้าวางไว้แล้วเนี่ยจะเหยียบลงไปทันเลยแต่ถ้าวางกับพื้นเนี่ยได้แต่ต้องยกขึ้นมาแล้วเหยียบให้ทันไม่งั้นถ้าเหยียบคลัตช์ลงไปไม่ทันนะเราเบรกเยอะๆรถอาจจะสั่นกระตุกดับนะ โอเคครับอ่าตอนนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วมองกระจกมองข้างด้านซ้าย นะครับอ่ะให้รถอยู่เลนซ้ายไว้นะโอเค ก่อนถึงทางแยกเท้าขวามาวางไว้ที่เบรกถูกต้องเลยกดเบรกลงนิดนึงก่อนเพื่อความปลอดภัยมองแยกขวามองแยกซ้ายให้หน้ารถแหลมออกไปนิดนึงเอาหมุนเลยครับหมุนซ้ายเอามองขวาซ้ายไปทีได้โอเคแล้วค้างไปแค่นี้ก่อนดีครับให้หน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนซ้ายก่อน ให้เข้ามาอยู่เลนซ้ายโอเคเข้าแล้วคืนกลับโอเค นั่นแหละครับจับพวงมาลัยให้ตรงนะอ่าพอพวงมาลัยตรง นะครับหน้ารถตรงนะครับล้อตรงปลอดภัยก็กดคันเร่งได้ ข้างหน้าจะเลี้ยวซ้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น โอเคเท้าขวาค่อยๆยกแล้วมาวางไว้ที่เบรก อ่าก่อนจะเลี้ยวมองกระจกมองข้างด้านซ้ายโอเคกดเบรกนิดนึงครับ แล้วก็มองหน้ารถนะโอเคหน้ารถแหลมไปนิดนึงแล้วหมุนเลยครับระวังตรงนี้จะมีท่อเปิดด้วยนะ
ใช่
อ่าต้องระวังด้วยไม่งั้นเดี๋ยวล้อรถจะไปตกท่อโอเคพอหน้ารถเข้ามาในเลนแล้วคืนเลยกลับ โอเคอ่าปลอดภัยแล้วปล่อยคลัตช์ให้หมดแล้วกดคันเร่งได้ เดี๋ยวตรงไปสุดทางผมใช้พี่เลี้ยวขวานะ โอเค ตอนนี้ใช้เกียร์หนึ่งไปก่อนนะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะให้ใช้เกียร์สอง เกียร์หนึ่งความเร็วก็จะประมาณศูนย์ถึงยี่สิบกิโลเมตร อ่าอย่าอย่าเพิ่งเร็วมากครับพี่อย่าเพิ่งเร็วมากค่อยๆไป ถ้าถ้าเร็วมากนะครับแล้วก็ เข็มขึ้นมายี่สิบแล้วหรือรอบของเครื่องยนต์เนี่ยขึ้นมา สองพันห้าร้อย รอบแล้วนะแล้วพี่ยังเร็วนะ จะทำให้กินน้ำมันมากนะครับเพราะฉะนั้น เร่งค่อยๆเร่ง อ่าโอเคเท้าขวาวางไว้ที่เบรก อ่าเหยียบเบรกนิดนึงก่อนแล้วก็เหยียบคลัตช์ลงไปครับเหยียบคลัตช์ลงไป เลี้ยวขวา เบรกเยอะไป
<laughs> เบรกแรง
อ่าโอเคอ่ะปล่อยเบรกก่อนปล่อยเบรกก่อนอ่าแล้วปล่อยคลัตช์เบาๆ เลี้ยวขวามองกระจกมองข้างด้านขวานะ โอเคค่อยๆปล่อยรถไหลให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งถนนก่อนแล้วค่อยหมุนขวานะครับมองแยกทางขวาด้วยมองแยกทางขวาก่อนมองแยกทางซ้าย อ่าให้หน้ารถไปครึ่งนึงอ่ะครึ่งแล้วนะอ่าหมุนเลยครับหมุนแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาปล่อยคลัตช์ครับระวังรถไหลกลับปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์
ปล่อยแล้วมันไหล
อ่าพื้นมันต่ำเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เออเฮ้ยมันต่ำมันก็เลยไหล
พื้นมันต่ำใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยคลัตช์นิดโอเคเราไปได้นะเขาเขาให้เราละเขาน่าจะหัดทำกันโอเคมองข้างหน้ารถมีเสาไฟฟ้าอยู่ด้วยโอเคค้างอะไรแค่นี้ อ่าโอเคอ่าพอหน้ารถเข้ามาในเลนของเราแล้วก็คืนไปกลับดีครับแล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้หมดก่อนนะแล้วก็กดคันเร่งเบาๆเท้าซ้ายวางแปะไว้ที่แป้นขา โอเควางแปะไว้เฉยๆนะแต่อย่าไปลงน้ำหนักนะถ้าลงน้ำหนักไปเนี่ยจะทำให้คลัตช์ทำงานตลอดเวลามีผลทำให้คลัตช์สึกหรอได้ และจะมีผลทำให้คลัตช์ไหม้ได้นะโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วพี่ลินมองกระจกมองข้างด้านขวา มองแยกทางขวามีใครไหมไม่มีเนาะแยกข้างหน้ามีไหมอย่าเพิ่งหักครับให้หน้ารถไปประมาณครึ่งก่อนโอเคอ่ะได้ละพี่ลินปล่อยเบรกครับปล่อยเบรกปล่อยเบรกก่อนโอเคแล้วหมุนเลย ถ้ากดเบรกไว้แล้วปล่อยคลัตช์เดี๋ยวรถจะดับถ้าเราจะไปแล้วเบรกต้องปล่อยก่อนให้หน้ารถอยู่เลนที่สองแล้วคืนกลับเลยครับ ดีครับดีครับปล่อยคลัตช์ออกมานะดีครับแล้วก็กดคันเร่งได้โอเคต้องปล่อยคลัตช์ออกมาให้หมดก่อนถึงจะกดคันเร่งได้ อ่าเดี๋ยวข้างหน้าจะเลี้ยวขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาตีไฟเลี้ยวลงโอเคมองกระจกมองข้างด้านขวามีใครไหม ไม่มีนะครับคันนี้น่าจะหัดฝึกนะครับระวัง โอเคค่อยๆไปนะคันนี้น่าจะหัดขับแล้ว โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวามองกระจกมองข้างด้านขวาเท้าขวามาวางไว้ที่เบรกครับดีครับ กดเบรกลงนิดนึงเพื่อให้รถ
ค่ะ
ช้าลงถูกต้องโอเคมองขวามองหน้ามองซ้ายโอเคแล้วหมุนเลยครับหมุนเลยหน้ารถไปขึ้นถนนแล้วหมุนมองหน้ารถให้อยู่เลนที่สองถ้าเลี้ยวขวานะใช่ใช่เลน
เลนเดียวใช่ไหม
ขวาก็คือเลนนอกอันนี้คือเลนขวาที่ผมจะให้เลี้ยวมาคือเลนนี้แหละก็คือเลนที่สองใช่เลนซ้ายนะครับเป็นเลนที่จากด้านนู้นนะที่เป็นทางแยกเขาจะเลี้ยวซ้ายออกมาเขาก็จะอยู่เลนซ้าย
อืม อ๋อ
พี่เลนเลี้ยวขวาออกมาก็ต้องอยู่เลนขวาคือเลนนี้คือเลนที่สองเลนที่สามกับเลนที่สี่ไปไม่ได้เพราะว่าเป็นรถที่เขาสวนมานะโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เดี๋ยวผมจะให้เลี้ยวขวาตรงนี้นะซอยเล็กนี้นะโอเคมองกระจกมองข้างด้านขวาก่อนมีใครไหม ไม่มีนะครับอ่ะมองหน้ารถ เห็นหน้ารถออกไปประมาณครึ่งถนนอ่ะได้แล้วหมุนครับหมุนอ่ะมองในซอยด้วยมีใครไหมอ่ะมองหน้ารถด้วยอ่ะข้ามไปแค่นี้อ่ะมองท่อด้วยนะครับอย่าให้ล้อไปตกท่อนะพอหน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนของเราขึ้นกลับเลย โอเคครับที่เลี้ยวมาเนี่ยนะ เราพี่ลินจะต้อง เลี้ยวมาแล้วให้อยู่เลนด้านซ้าย ถนนตรงนี้คือถนนสองเลน ถ้าเลี้ยวขวามาแล้วเจอถนนสองเลนต้องอยู่เลนด้านซ้ายคือเลนที่ติดกับริมฟุตบาท เลนขวาคือเลนที่เขาสวนมาเราไปไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวสุดทางข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ
ก็เลี้ยวขวาก็เลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยวซ้ายตีขึ้นเลี้ยวซ้ายก่อนเราจะเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาสลับกันอย่างนี้ โอเคอ่าเท้าขวาวางไว้ที่เบรกเท้าขวาวางไว้ที่เบรกครับโอเค กดเบรกลงนิดนึง แล้วก็เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดอ่าเพราะเราอาจจะมีแนวโน้มที่จะหยุดรถนะเพราะเราเหยียบเบรกเยอะๆนะครับมีแนวโน้มที่จะหยุดรถก็เหยียบคลัตช์กันไว้แล้วก็ตรงนี้เป็นทางแยกด้วยนะโอเค ปล่อยเบรกออกมาก่อนครับ แล้วก็ปล่อยคลัตช์เบาๆนะ อ่าปล่อยคลัตช์เบาๆครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะให้หน้ารถแหลมออกไปนิดเดียวอย่าออกไปเยอะถ้าหน้ารถยื่นออกไปเยอะรถเวลาเลี้ยวซ้ายรถจะข้ามไปเลนที่สองฝั่งตรงข้ามเลย
อืม
เพราะเวลาเราเลี้ยวซ้ายแล้ว ต้องเลี้ยวมาให้อยู่เลนซ้ายไว้เสมอโอเคมองขวานิดนึงครับมีใครไหม โอเคไม่มีใครนะมองหน้ารถโอเคแล้วก็มองทางด้านซ้ายไม่มีใคร อ่ะหมุนตรงไหนครับหมุนอีกครับหมุนอีกปล่อยปล่อยเบรกออกมาก่อนแล้วปล่อยคลัตช์หมุนอีกครับเพราะรถจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วต้องหมุนอีก โอเคเร็วไปครับเหยียบคลัตช์ลงไปได้อ่า ถ้าคิดว่าเหยียบเบรกลงไปไม่ทันหรือคิดว่าเหยียบเบรกเยอะรถอาจจะกระตุกดับเราเหยียบคลัตช์แทนได้
พัดแถบได้
ใช่ครับเพราะว่าการเหยียบคลัตช์ก็ทำให้รถช้าลงหรือเบาลงได้ด้วยเหมือนกัน และการเหยียบคลัตช์จะเป็นการดีตรงที่ว่า เมื่อเหยียบคลัตช์ลงไปสุดแล้วเหยียบเบรกเยอะหรือหยุดรถ รถก็จะไม่ดับ นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ โอเคเท้าที่เบรกดีครับอ่าหมุนครับอ่าเหยียบเบรกนิดนึง ถ้าเหยียบเบรกเยอะต้องเหยียบคลัตช์กันโอเคปล่อยคลัตช์ครับปล่อยคลัตช์รถข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเราไม่เป็นไร นะครับเขาไม่ได้แซงเราขึ้นมาใช่ไหมเขาอยู่ข้างหลังนั่นแสดงว่าเขาจะรอเราอยู่นะครับ พี่ดึงก็เลี้ยวซ้ายออกมาได้เลยระวังเด็กด้วยนะ ให้ชิดทางซ้ายไว้ระวังเด็กที่เขาวิ่งด้วย อ่า ใช้เกียร์หนึ่งเร่งไปเบาๆได้ครับ อ่าหมุนซ้ายครับหมุนอ่ามองกระจกมองข้างอ่าเลี้ยว บางทีเราหลบรถคันที่จอดอยู่ในเลนของเราเมื่อหลบออกไปทางขวาแล้วจะกลับเข้ามาทางซ้ายก็ต้องมองกระจกมองข้างด้านซ้ายขวา จะขยับรถไปทางขวาก็ต้องมองกระจกขวาจะขยับรถไปทางซ้ายก็ต้องมองกระจกซ้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวด้วยก็จะดีนะเพื่อเป็นการบอกให้ข้างหลังเขารู้ว่าเราจะขยับรถเปลี่ยนตำแหน่งนะโอเคมองขวานะครับมองซ้ายไม่มีใครนะ อ่าปล่อยคลัตช์เบาๆครับช้าๆช้าๆอ่าปล่อยคลัตช์แล้วก็หมุนครับค่อยๆหมุน อ่ามองขวาซ้ำอีกทีก็ได้แล้วมองหน้ารถให้อยู่เลนไหน เลี้ยวซ้ายออกมาต้องอยู่เลนซ้ายเท่านั้นนะ หลายคนจะเคยได้ยินคำนึงที่เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ
อ๋อ
เวลาเลี้ยวซ้ายต้องอยู่เลนซ้ายสุดก็คือเลนที่อยู่ริมฟุตบาทเท่านั้น นะครับไม่ให้ไปอยู่เลนอื่นนะเลนอื่นไม่ใช่เลนของเรานะถ้าเรา เราเลี้ยวซ้ายออกไปเลนที่สองซึ่งเป็นเลนที่เขาวิ่งเร็วนะ เขาอาจจะชนเราได้แล้วเราก็เป็นฝ่ายผิดด้วยนะเพราะเราถือว่าเราเลี้ยวออกมาจากทางโท รถทางตรงที่เป็นถนนหลักแหละเขาจะเรียกว่าทางเอกนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตรงนี้ด้วยนะ โอเคอ่าหมุนหมุนโอเคเบรกไม่กดเบรกไม่กดโอเคหมุนครับหมุน ถ้าหน้ารถจะข้ามไปฝั่งนู้นก็หมุนเพิ่มถูกต้อง คืนนี้ครบให้ครบ โอเคอ่าปล่อยคลัตช์ออกมาแล้วก็กดคันเร่งได้
หนูไปฝึกมันไม่มีเลนไง
ครับก็เลยกะไม่ได้ใช่ไหมอ่า
หนูก็ต้องฝึก กะไม่ได้ อยากเลี้ยวทางไหนก็เลี้ยว อันก็เลยกะไม่เป็น อันนี้
สุดทางจะเลี้ยวขวานะครับเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายแล้วคราวนี้เราจะเลี้ยวขวา อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วมองกระจกมองข้างด้านขวาครับโอเคกดเบรกให้ช้าลง เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด อ่าปล่อยรถไหลครับปล่อยเบรกก่อนแล้วปล่อยคลัตช์เบาๆให้รถไหล อ่ามองขวา มองซ้ายอ่ามองหน้ารถเอาได้แล้วนะหน้ารถเป็นประมาณครึ่งถนนนะครับเอาเกียร์หมุนเลยมองหน้ารถครับมองทางหน้ารถอ่าอย่าไปมองทางขวานานเกินไปทางขวาจริงๆแล้วก็ต้องมองด้วยแหละว่าจะมีรถมาหรือเปล่านะแต่ถ้า
อ๋อ
มีมาแล้วเขาอยู่ไกลแล้วก็ไม่ต้องไปเน้นมองเขามากเพราะถ้าเน้นมองเขามากเนี่ย ทางหน้ารถเราเนี่ยบางทีอาจจะมีต้นไม้กำแพงเสาไฟฟ้านะครับต้องระวังด้วยนะ อ่าข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวขวาใหม่ครับ โอเคอ่าอ่าโอเคครับมีใครไหมไม่มีนะอ่าปล่อยเบรกก่อนเท้าขวาปล่อยมาจากเบรกก่อนแล้วปล่อยคลัตช์เบาๆ มองแยกทางขวามองแยก ด้านหน้าไม่มีใครมองหน้ารถให้หน้ารถออกออกไปประมาณครึ่งถนนแล้วก็หมุนขวา ให้หน้ารถออกมาอยู่เลนที่สองนะอาจจะเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งคืนพวงมาลัยกลับนะโอเคให้หน้ารถ อยู่เลนที่สองก่อนแล้วคืนพวงมาลัยกลับโอเคเลี้ยวขวาถ้าเป็นถนนสี่เลนต้องอยู่เลนที่สองนะตอนนี้ตอนนี้ชิดซ้ายไปและเราต้องออกขวานิดนึงครับเลี้ยวขวาให้อยู่เลนไม่ใช่ครับให้อยู่เลนขวาเราเลี้ยวขวา
ให้อยู่เลน
มาแล้วเจอถนนแบบนี้คือถนนสี่เลน
อันนี้ถนนสี่เลน
ต้องอยู่ใช่ต้องอยู่เลนขวาคือเลนนี้
นึกว่าสามเลน
เออสี่เลนจ้ะเลนซ้ายสุดคือเลนที่หนึ่งที่เรากำลังขับอยู่คือเลนที่สองนะเลนสามเลนสี่เป็นเลนของฝั่งตรงข้ามเราจะเลี้ยวไปไม่ได้
สองนะ อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาแยกข้างหน้านะครับระวังรถสองแถวเข้ามาด้วย เปิดไฟเลี้ยวขวาตีไฟเลี้ยวลง
เอ้าเมื่อกี้ลืมลง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับดับแล้วไม่เป็นไรโอเคปิดแอร์ก่อนนะปิดแอร์ก่อน แล้วก็เข้าเกียร์ว่างก่อน โอเค เท้าซ้ายเหยียบได้ไม่เป็นไรเท้าซ้ายเหยียบได้อ่าเป็นการป้องกันถ้าเราเผลอไปเข้าเกียร์อื่นแต่จริงๆแล้วถ้าเราสามารถใช้เกียร์ว่างได้โอเคมือจับที่หัวเกียร์และใช้เกียร์ว่าง เกียร์ว่างยังต้องเป็นเกียร์ว่างเท่านั้นนะถึงจะสตาร์ทรถได้นะครับรถดับแล้วเป็นเพราะอะไรรถดับเมื่อกี้
เมื่อกี้ปล่อยคลัตช์เร็ว
ปล่อยคลัตช์เร็วรถกระตุกดับเนาะโอเคเพราะนั้นต้องค่อยๆปล่อยนะโอเคมือจับที่กุญแจรถนะ
จ้ะ
โอเคสตาร์ทรถครับบิดกุญแจ
อืม
บิดไปข้างหน้านะ บิด อ่ะพอโอเคครับเดี๋ยวเปิดแอร์ให้นะ โอเคเข้าเกียร์หนึ่งครับดันซ้ายก่อนดันขึ้นดีครับโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วใช่ไหมมองแยกทางขวาไม่มีใครมองแยก ข้างหน้ามองแยกทางซ้ายโอเคอ่ะปล่อยคลัตช์เบาๆครับ มองกระจกมองข้างทางขวานิดนึงมีใครแซงจากทางด้านหลังที่อยู่ทางด้านขวาขึ้นมาไหม
อืม
อ่าไม่มีใครปล่อยคลัตช์เบาๆครับอ่าปล่อยคลัตช์ค้างไว้ก่อนนะรถเคลื่อนแล้วค้างไว้ก่อนดีครับ พอรถเคลื่อนต่อไปสักพักหนึ่งปล่อยคลัตช์ที่เหลือครับค่อยๆปล่อยที่เหลือออกมา อ่าแล้วมองแยกขวาแยกหน้าแยกซ้ายระวังรถแท็กซี่อ่าเขาเลี้ยวไปฝั่งนู้นเราได้โอเคปล่อยคลัตช์ลงนิดนึงเลี้ยวขวาถนนเนี่ยเป็นถนนสี่เลนนะเลี้ยวขวาให้พี่ เลนเนี่ยอยู่เลนขวาคือเลนที่สองถูกต้องถึงจะถูกต้องไปอยู่เลนซ้ายริมฟุตบาทไม่ได้ไปอยู่เลนที่สามไม่ได้เพราะเป็นเลนที่เขาสวนมา
อืม
โอเคอ่ะ กดกระเร่งได้ครับ เลี้ยวขวาตัวนี้เลยครับ
เลี้ยวตรงนี้เลย
เลี้ยวตรงนี้เลย อ่ะมองขวามองหน้ามองซ้ายโอเคอย่าเพิ่งหักอย่าเพิ่งหักให้หน้ารถออกไปขึ้นก่อนเอาได้แล้วหมุนเลยอ่ะ มองท่อด้วยนะมองเลยซอยด้วย ให้หน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนซ้ายก่อน คืนกลับดีครับเลี้ยวขวาถ้าเป็นถนนสองเลนแบบนี้นะครับต้องอยู่เลน ซ้ายคือริมฟุตบาทเท่านั้น เลนขวาจะเป็นเลนที่เขาขับสวนมา อ่าเดี๋ยวผมจะให้เข้าเกียร์สองอ่ะเล็บคันเร่งอีกนิดนึง อีกครับให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูดเข็มกิโลเมตรจะขึ้นมาประมาณยี่สิบเข็มรอบจะขึ้นมาประมาณ สองพันห้าร้อย รอบอ่ะเร่งนิดนึง อ่าได้รอบแล้วนะเท้าซ้ายเหยียบคันไปสุดเท้าขวายกขึ้นมาโอเคจากเกียร์หนึ่งผลักขึ้นมาผลักขอโทษที่ผลักลงมาเบาๆไปเกียร์ว่างก่อนเนาะแล้วก็ดันซ้ายดันลง
อันนี้คือเบรกใช่ไหม
อ่าค่อยๆปล่อยคลัตช์ถูกแล้วถูกแล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ลงมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ โอเคนะมีรถสวนมาระวังด้วยอาจจะกดเบรกนิดนึงครับ โอเคเหยียบเบรกนิดนึงเกียร์สองรถจะเร็วขึ้นนะระวังโอเคค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับ
ถ้าเวลารถสั่น
อ่าปล่อยคลัตช์ให้ให้ให้รถ ออกตัวไปเกียร์สองได้ไม่เป็นไรครับเพราะรถเราเบาแต่ถ้ารถหนักๆต้องออกตัวเกียร์หนึ่งนะอ้าวมองขวาแล้วหมุนเลย หมุนดีครับหมุนอีกอ่าดึงหน้ารถให้มาอยู่ในเลนซ้าย คืนกลับ คืนครบอ่าตั้งได้ให้ตรงดีครับปล่อยคลัตช์ออกมาแล้วก็กดคันเร่งเบาๆ
อันนี้ก็หมุนเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
อ่าเลี้ยวซ้ายอยู่ครับ อ่ากดเบรกนะครับกดเบรกนิดนึงโอเคอ่าแล้วก็หมุนเหยียบเบรกแล้วนี่
ฮะ
คือเหยียบเบรกเยอะ
อ๋ออย่าเบรกเยอะ
สาเหตุเพราะว่าเหยียบเบรกเยอะจนรถสั่น
อ๋อ
กระตุก เหยียบคลัตช์ลงไปไม่ทันรถจะดับเพราะนั้นถ้าเหยียบเบรกเยอะๆต้องเหยียบอะไรกันไว้ครับ
อ๋อ เหยียบคลัตช์เลย
ถูกต้องเมื่อกี้เรายังไม่ได้เหยียบคลัตช์โอเคเข้าเกียร์ว่างก่อนเข้าเกียร์ว่างก่อน
เหยียบคลัตช์ไม่ทันเลย <laughs> ตลอด <laughs> อย่างนี้แหละ
อ่าแล้วก็ปิดแอร์นะอ่าอันนี้ยังไม่ต้องปิดก็ได้ไม่เป็นไรพักแป๊บเดียวโอเคสตาร์ทรถครับเหยียบคลัตช์ให้สุดเช็คเกียร์ว่างก่อนนะ
จ้ะ
อ่าว่างแล้วสตาร์ทรถได้ ปิดกุญแจสตาร์ทปิดแล้วพอเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่ติด พอโอเคเข้าเกียร์หนึ่งครับผมเปิดแอร์ให้นะ ดันซ้ายก่อนดันขึ้น โอเคเท้าขวาวางไว้ที่เบรก อ่าค่อยๆปล่อยคลัตช์โอเคค่อยๆปล่อยมา อ่ามองแยกข้างหน้ามองแยกทางซ้ายไม่มีใครนะให้หน้ารถแหลวออกไปนิดนึงอ่าหมุนซ้ายเพิ่มอีก อ่าเข้ามาแค่นี้ก่อน โอเคอ่าปล่อยคลัตช์ครับ แล้วก็กดคันเร่งได้ เดี๋ยวผมจะให้ฝึกเข้าเกียร์สองนะ โอเค อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อนนะ ให้เลยรถคันนี้ก่อนนะ ให้เลยรถคันหน้าก่อนดีกว่า ไม่เป็นไร ตอนนี้ เดี๋ยวเกียร์สองเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ให้เห็นว่าปลอดภัยตรงๆดีๆ ทางดีๆก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเกียร์สอง อ่าจะเข้าซ้ายมองซ้าย โอเคไหม โอเค เปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกมองข้างด้านซ้าย กดเบรกก่อน เท้าขวากดเบรกนิดนึงก่อน แล้วก็เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด อ่าเนี่ยเหยียบคลัตช์สุดยังไงรถก็จะไม่กระตุกดับแล้ว
อืม
เพราะ
พี่สงสัยเหยียบคลัตช์ไม่สุด
ค่ะ เมื่อกี้ อ้าว
แล้วก็เหยียบเบรกเยอะ
ปล่อยคลัตช์เบาๆ อ่า ปล่อยคลัตช์เบาๆอ่ามองขวานะ มองซ้ายเอาปล่อยคลัตช์มาอีก อ่าแล้วหมุนซ้ายเลย หมุนครับหมุนหมุนอีกอ่าเพื่อให้หน้ารถเราเข้ามาอยู่ในเลนซ้ายนะ โอเค ให้หน้าเข้ามาก่อนอ่ะเข้ามายังเข้ามาแล้วก็คืนมากลับอีกรอบนึงโอเคอ่ะปล่อยคลัตช์ที่เหลือแล้วก็กดคันเร่งได้ ข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่ะกดเบรกลงนิดนึงครับ มองข้างหน้ามองในซอยไม่มีใครอ่ะกดคลัตช์ลงไปนิดนึง อ่าแล้วก็หมุนหมุนหมุนครับหมุน
แล้วรถมาอยู่
อ่าเดี๋ยวก็รอแป๊บนึงก็ได้ครับ
เดี๋ยวกลัวเขาไป
อ่าได้ครับไม่เป็นไร
ใส่เรา เพราะว่าตรงนี้มันแคบ
โอเคนะ ตอนนี้รถหยุดเลยใช่ไหมครับพี่ เบรกไม่กดนะ เบรกปล่อยมาก่อน เอาเบรกแค่แปะไว้ เบรกแค่แปะ อ่าอย่าอย่าวางแป้นเบรกไว้ที่คันเร่ง แค่เท้าขวาวางที่แป้นเบรกก่อนแล้วปล่อยคลัตช์ออกมา ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาช้าๆครับ อ่าแล้วก็หมุนเพิ่ม อ่า เพื่อดึงหน้ารถให้กลับมาอยู่ในเลนซ้ายเหมือนเดิม เห็นไหมอ่าแล้วขึ้นกลับอีกรอบนึง โอเค อ่า เร่งคันเร่งเบาๆถ้าปลอดภัยแล้วกดคันเร่งเบาๆอ่ะกดคันเร่งอีกจะฝึกเบรกเกียร์สองกดอีกครับ ให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูด เข็ม กิโลเมตรก็จะขึ้นมาประมาณ ยี่สิบอ่าโอเคนะ เข็มซ้ายมือคือเข็มรอบจะขึ้นมาประมาณ สองพันห้าร้อย รอบ โอเคเร่งนิดนึง อ่าได้ละ เหยียบท้ายสุด อ่า แล้วก็ยกเบรก อ่าว่างก่อน แล้วดันซ้ายสุดดันลง โอเค เกียร์ สองนะ โอเค เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ
ขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวาครับ กดเบรกก่อน ช้า มีใครไหมอ่าไม่มีใครปล่อยคลัตช์ออกมาเบรกไม่กดนะปล่อยคลัตช์ถ้าเราจะไปเราต้องปล่อยคลัตช์ก่อน โอเคมองเสาไฟฟ้าด้วย
ถ้ามันไปเร็วเราก็กดคลัตช์ลง
ใช่กดคลัตช์เพื่อดึงให้รถช้าลง อ่ามีรถขึ้นขามาระวังด้วยครับ อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวา มองกระจกมองข้างด้านขวามีใครไหม เท้าขวาวางไว้ที่เบรกแล้วกดเบรกนิดนึงนิดเดียว โอเคครับกด อ่าโอเคมองหน้ารถโอเคหมุนให้อยู่เลนที่สองไว้
เลนที่สองเลนนี้
อ่ามีรถขายของนะครับจากออกขวามองขวาก่อน อืม อ่าโอเคครับลองคนด้วยอาจจะเข้าซ้ายมองซ้ายก่อน โอเคอ่ะข้างหน้าจะเลี้ยวขวานะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาตีไฟเลี้ยวลง กดเบรกให้ช้าลงก่อน ดีครับอ่าแล้วกดคลัตช์ลงไปให้สุดสุดเลย ปล่อยไม่มีอะไรปล่อยรถไหลโอเค มองขวามองหน้ามองซ้ายเอาหมุน เลี้ยวขวาให้อยู่เลนที่สอง โอเคอ่ะข้างหน้าเลี้ยวขวาครับ กดเบรกช้าลงดีครับไม่หยุดนะไม่หยุดปล่อยเบรกครับถ้าถ้าใช่ไม่จำเป็นเราอย่าไปหยุด
ไม่หยุดใช่ไหม อ๋อ
โอเคถ้าเราหยุดไปกระทันหันมากเกินไปรถข้างหลังที่เขาตามมาอาจจะชนท้ายรถเราได้นะ
อ๋อ
โอเค เอาล่ะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ไปหยุดข้างหน้านะครับโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น อ่าเหยียบคลัตช์ให้สุด แล้วเหยียบเบรกอ่าเราจะจอดรถริมถนนไม่ไม่เราจะจอดรถริมถนนอ่ะปล่อยเบรกก่อน ปิดโทษที่ปิดกลับไปเป็นเกียร์หนึ่งดีกว่า หันซ้ายดึงขึ้นโอเคเอาเท้าขวาอยู่ที่เบรกนะเอาเก็บปล่อยรถไหลช้าๆเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกมองข้างด้านซ้าย ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมานะเอาเก็บปล่อยรถไหลครับเดี๋ยวไปจอดริมถนนข้างทาง อ่าปล่อยคลัตช์ออกมา อ่าค่อยๆปล่อยรถไหลนะเนี่ย อ่าโอเค อ่ารถเข้าซ้ายและดึงขวานิดนึง โอเคเอารถตรงก็คืนกลับ อ่าหยุดรถนะครับเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกโอเคอ่าเข้าเกียร์ว่างแล้วดึงเบรกมือ ว่างแล้วดึงเบรกมือโอเคเอาไปคลัตช์ได้